ดูดวงชาวราศีเมถุน ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนใครอย่าคิดลองดี ดวงดุเหมือนเสือ อำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาตกตำแหน่งนั่งอยู่บนบัลลังก์ได้รับถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาเหมือนโดนบีบบังคับ ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้า อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ เดอะซันมันเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงดุเหมือนเสืออำนาจบารมีวาสนา ม้าพยองบังเกิดขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดตกตำแหน่งม้าพยอง อาจจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มถือดาบตั้งขึ้น จะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ท่านจะลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งเหรียญใหญ่เบอเริ่ม ท่านจะได้ค้นพบตกตำแหน่งหายประเพ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดาบสองคมเกิดขึ้นในโชคชะตา กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ตกตำแหน่งที่ดี ดวงชะตาตกตำแหน่งเทมเมอเรนต์นะครับผมชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชค การมองการไกลถึงอนาคตการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างทันทีทันใดตกตำแหน่งถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มการตกตำแหน่งการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้น นะผมท่านจะได้ค้นพบได้พลิกแพงแปรเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่ง นะครับมีสิ่งดีๆบังเกิด ครับผมการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน การประดิษฐ์ประดอยในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินการมองการไกลจะบังเกิดนะครับผม การต่อสู้แข่งแย่งขอทำนายว่าท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง โอกาสมีการโยกย้ายถิ่นฐานสูงมากเพราะว่าดวงชะตาของท่านฮึกเหิมในอำนาจบารมีวาสนา เจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงท่านต้องอยู่แบบชิงไหวชิงพริบ อยู่ให้เป็น หลบหลีกให้ไววิ่งให้เร็ว ระบบปีศาจหมู่มารเข้ามา ในดวงชะตาจะปิดกั้นคุณงามความดีของท่าน อัศวินขี่ม้า ถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาตกตำแหน่งเดอะสตาร์ จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ครับผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามีการยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆครับผมดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย นกน้อยนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาการปฏิบัติน้อยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีตกตำแหน่งเดอะฟูล ครับผมไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราปาหัตประหารศัตรูหมู่มาร ชะตาชีวิตเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ตกตำแหน่งเหรียญใหญ่เบอเริ่ม จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผัน ตกตำแหน่งผู้ให้ อัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารบ่งบอกได้ในโชคชะตาว่า ท่านถึงเวลาแล้วดวงดุเหมือนเสือนะครับผมจะได้ปราบศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้น ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนา ท่านจะได้เจอ partner ที่ดีเจอคนที่ใช่เจอคนที่พลิกเปลี่ยนแปรผัน ตกตำแหน่งเหรียญสองเหรียญเอาแน่นอนไม่ได้ มีดดาบปักตรงกลางใจถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้น ตกตำแหน่งทุ่งข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้หัวใจพองโตหารคู่เกิดความแช่มชื่น วงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชค นะผมโชคชะตาเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาจะพลิกเปลี่ยนขึ้นมาทันทีทันใด ตกตำแหน่งสี่ไม้เท้า ลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นครับจะร่ำรวยรับทรัพย์ ครับผมโชคชะตาของท่านครับจะได้ออกรถใหม่ป้ายแดงซื้อบ้านหลังโตครับสร้างบ้านให้พ่อแม่ยิ่งใหญ่ดวงบุญกุศลวาสนาจะได้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ เอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชค ฟ้าผ่า The Tower นะครับผมให้ท่านหลบหลีกกับปัญหาต่างๆและปกปิดตัวตนอย่าให้ใครรู้ตัวตนที่แท้จริง ครับผมซ่อนเร้นกับปัญหาต่างๆนะผมนั่งอยู่เฉยๆก็ได้รับถ้วยรองถ้วยทองเหรียญทองบังเกิดขึ้นตกตำแหน่งเอมเมอโร กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าไปมีดปักลงมาเต็มหลัง ครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะมีการจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาการตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ครับ The Moon เกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชค ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนา ตกตำแหน่งชาลอตให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่ต้องเหลียวหลังหันกลับมานะครับผมชะตาชีวิตรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลได้ลื่นเริงสังสรรค์ได้ประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนา นะปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองนำพาซึ่งความประสงค์เร็จ นะผม The World บังเกิด ตกตำแหน่งชะตาชีวิตรับทรัพย์ เรื่องราวต่างๆที่เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาทำให้ดวงชะตาของท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่าย แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับ นะครับผมยาจกเกิดขึ้นในดวงชะตาก็คือมีโอกาสทองเข้ามาน้อยจงรีบคว้าโอกาสนั้นไว้ ครับหนี้สินต่างๆเตรียมตัวปลดหนี้ปลดสินท่านจะร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชค การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน จะเจริญรุ่งเรืองในสุขสมสมหวังดังใจหมายพลิกเปลี่ยนชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงแบบนี้ก็เรียกว่าดวงรวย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 เศรษฐีเงินล้านอภิมหาเศรษฐี ชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคถึงเวลาบุญสิ่งที่ใช่
สวัสดีครับคลิปนี้เรามาพูดถึงชาวราศีเมถุนกันบ้างนะครับ ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนประจำเดือน ลักษณะและนิสัยใจคอโดยทั่วไปของชาวราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนเป็นผู้ที่มีความฉลาดเฉลียวคล่องแคล่ว และมีความสามารถในการสื่อสารที่ดีเยี่ยม พวกเขามักจะเป็นคนช่างพูด ช่างคิด และมีความอยากรู้อยากเห็นในเรื่องต่างๆ รอบตัวชาวเมถุนมีความสามารถในการปรับตัวได้ดี และสามารถทำงานหลายอย่างในเวลาเดียวกันได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างไรก็ตามพวกเขาอาจมีลักษณะที่ไม่แน่นอนเปลี่ยนแปลงความคิดบ่อยและบางครั้งอาจขาดความอดทนในการทำงานที่ต้องใช้เวลานาน ในเดือนนี้ดวงของชาวราศีเมถุน โดยรวมอยู่ในเกณฑ์ดีมีดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของราศีเมถุนโคจรอยู่ในตำแหน่ง ที่เป็นมิตรส่งผลให้เกิดความคล่องตัวในการสื่อสาร และการเรียนรู้นอกจากนี้ดาวศุกร์ยังส่งอิทธิพลด้านบวกในเรื่องความสัมพันธ์และการเงินอย่างไรก็ตาม ต้องระวังผลกระทบจากดาวอังคารที่อาจทำให้เกิดความหุนหันพลันแล่นและความขัดแย้งได้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีเมถุน ในด้านการงาน คุณจะมีโอกาสแสดงความสามารถในการสื่อสาร และความคิดสร้างสรรค์ของคุณได้อย่างเต็มที่อาจมีโครงการใหม่ๆ ที่ท้าทายเข้ามา ซึ่งจะเป็นโอกาสดีในการพัฒนาทักษะและสร้างชื่อเสียงในที่ทำงาน การทำงานเป็นทีมจะเป็นจุดเด่นในเดือนนี้คุณจะสามารถประสานงานกับเพื่อนร่วมงานได้อย่างราบรื่น และมีประสิทธิภาพอย่างไรก็ตาม ควรระวังการพูดหรือตัดสินใจโดยไม่ยั้งคิด เนื่องจากอาจนำไปสู่ความขัดแย้งหรือความเข้าใจผิดได้ สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสม ในการสมัครงานหรือสัมภาษณ์งาน โดยเฉพาะในสายงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารการตลาดหรือเทคโนโลยี ในด้านการเงินเดือนนี้ชาวราศีเมถุน อาจมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการทำงานพิเศษ หรือโครงการใหม่ๆ อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในเรื่องการใช้จ่ายเนื่องจากอาจมีแนวโน้มที่จะใช้เงินฟุ่มเฟือย หรือตัดสินใจลงทุนโดยไม่รอบคอบ ช่วงกลางเดือนอาจมีโอกาสในการลงทุน หรือทำธุรกิจเสริมแต่ควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อน ตัดสินใจการวางแผนการเงินระยะยาวเป็นสิ่งสำคัญในเดือนนี้คุณอาจได้รับคำแนะนำที่ดีจากผู้เชี่ยวชาญ หรือคนใกล้ชิดที่ไว้ใจได้ สำหรับชาวราศีเมถุนที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ๆ คุณจะมีความกระตือรือร้นและความสามารถในการเข้าใจเนื้อหาที่ซับซ้อนได้ดีโดยเฉพาะในวิชาที่เกี่ยวข้องกับภาษาการสื่อสารหรือวิทยาศาสตร์ การทำงานกลุ่มหรือการนำเสนอผลงานจะเป็นจุดเด่น ในเดือนนี้คุณจะสามารถแสดงความคิดเห็นและนำเสนอไอเดียได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างไรก็ตามควรระวังการกระจายความสนใจไปหลายเรื่องจนเกินไปซึ่งอาจทำให้ขาดความลึกซึ้งในการเรียนรู้ นอกจากนี้เดือนนี้เป็นโอกาสที่ดีในการเข้าร่วมกิจกรรมนอกหลักสูตร การอบรม หรือการสัมมนาต่างๆ ที่จะช่วยเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ของคุณ สำหรับชาวราศีเมถุนที่ประกอบธุรกิจหรือทำงานด้านการขายเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีในการสร้างยอดขายและขยายฐานลูกค้าคุณจะมีทักษะการสื่อสารและการโน้มน้าวใจที่โดดเด่น ซึ่งจะช่วยในการนำเสนอสินค้าหรือบริการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วงต้นเดือนเป็นเวลาที่เหมาะสมในการวางแผนกลยุทธ์การตลาดใหม่ๆ หรือการปรับปรุงวิธีการนำเสนอสินค้าคุณควรใช้ความคิดสร้างสรรค์และความสามารถในการสื่อสารเพื่อสร้างความแตกต่างและดึงดูดความสนใจของลูกค้า ช่วงกลางถึงปลายเดือนอาจเห็นยอดขายเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะหากคุณเน้นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า และการให้บริการที่ประทับใจอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังในเรื่องของการรับปากหรือให้สัญญากับลูกค้ามากเกินไปเนื่องจากอาจนำไปสู่ปัญหาในภายหลังได้ คำแนะนำเพิ่มเติม 1. สุขภาพและความเป็นอยู่ ในเดือนนี้ชาวราศีเมถุนควรให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพทั้งกายและใจ การออกกำลังกายที่ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่น และการเคลื่อนไหว เช่นโยคะหรือการเต้นรำจะช่วยให้คุณรู้สึกสดชื่น และมีพลังนอกจากนี้การฝึกสมาธิหรือการทำกิจกรรมที่ช่วยให้จิตใจสงบจะช่วยลดความวิตกกังวล และเพิ่มสมาธิในการทำงานหรือการเรียน 2. ความสัมพันธ์ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการสร้างและกระชับความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ทั้งในด้านความรัก และมิตรภาพคุณจะมีเสน่ห์และความสามารถในการสื่อสารที่ดีเป็นพิเศษ ใช้โอกาสนี้ในการแก้ไขความเข้าใจผิดที่อาจมีในอดีต และสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นอย่างไรก็ตาม ควรระวังการพูดหรือสัญญาสิ่งที่ไม่สามารถทำได้จริง 3. การพัฒนาตนเอง เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ในการพัฒนาทักษะใหม่ๆ โดยเฉพาะในด้านการสื่อสารหรือเทคโนโลยีคุณอาจพิจารณาการเรียนภาษาใหม่ การเข้าร่วมคอร์สอบรมออนไลน์ หรือการเริ่มต้นโครงการส่วนตัวที่ท้าทายความสามารถของคุณ 4. การจัดการเวลา ชาวราศีเมถุนมักมีแนวโน้มที่จะทำหลายสิ่ง ในเวลาเดียวกันในเดือนนี้คุณควรให้ความสำคัญกับการจัดการเวลาและการจัดลำดับความสำคัญของงานการใช้เครื่องมือบริหารเวลาหรือการทำตารางงานอย่างเป็นระบบจะช่วยให้คุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น5. การควบคุมอารมณ์ แม้ว่าชาวราศีเมถุนมักจะมีอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงง่าย แต่ในเดือนนี้คุณควรพยายามควบคุมอารมณ์ และความคิดให้มั่นคง โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่อาจก่อให้เกิดความเครียด หรือความขัดแย้งการฝึกการหายใจลึกๆ หรือการใช้เทคนิคการจัดการความเครียดอื่นๆ จะช่วยให้คุณรับมือกับความท้าทายต่างๆ ได้ดีขึ้น เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวราศีเมถุน คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในหลายด้าน โดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสารการเรียนรู้ และการสร้างความสัมพันธ์อย่างไรก็ตามคุณควรระมัดระวังในเรื่องของการตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไปและการกระจายความสนใจไปหลายเรื่องจนเกินไป ดวงชะตาของชาวราศีเมถุน ประจำเดือน พร้อมคำอธิบายโดยละเอียด ในด้านความรักสำหรับทั้งคนมีคู่และคนโสด เดือนนี้ชาวราศีเมถุนจะพบกับพลังงานที่กระตุ้นให้เกิดการสื่อสาร และการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างมากดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เอื้อต่อการเรียนรู้และการสร้างความเข้าใจในความสัมพันธ์สำหรับชาวเมถุนที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการสื่อสารที่ลึกซึ้งและการเสริมสร้างความเข้าใจ ซึ่งกันและกันคุณอาจรู้สึกมีแรงผลักดันที่จะแบ่งปันความคิดและความรู้สึกของคุณมากขึ้น ซึ่งจะช่วยให้คู่ของคุณเข้าใจคุณได้ดียิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามด้วยพลังงานของดาวพุธที่แรงกล้าคุณควรระมัดระวังไม่ให้การพูดคุย กลายเป็นการโต้เถียงหรือการวิพากษ์วิจารณ์ ที่ไม่จำเป็นใช้พลังงานนี้ในการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ และเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่าย ในช่วงกลางเดือนดาวศุกร์จะส่งอิทธิพลให้คุณรู้สึกอยากทำกิจกรรมใหม่ๆ ร่วมกับคู่ของคุณนี่เป็นโอกาสดีที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ ด้วยกันเช่นการเรียนภาษาใหม่ หรือการลองทำงานอดิเรกที่ทั้งคู่สนใจการแบ่งปันประสบการณ์ใหม่ๆ จะช่วยเติมความสดใสให้กับความสัมพันธ์ สำหรับชาวเมถุนที่ยังโสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ในการพบปะผู้คนใหม่ๆ และสร้างความสัมพันธ์ ที่น่าสนใจด้วยพลังการสื่อสารที่โดดเด่น คุณจะสามารถดึงดูดความสนใจจากผู้อื่นได้ง่าย โดยเฉพาะในสถานการณ์ทางสังคม หรือการทำงาน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดการพัฒนาทักษะการสื่อสาร จะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อชีวิตรักของคุณการฝึกฟังอย่างตั้งใจ และการแสดงความคิดเห็นอย่างชัดเจนแต่นุ่มนวลจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่ง นอกจากนี้การให้เวลากับตัวเองในการคิดทบทวน และเขียนบันทึกความรู้สึกก็เป็นสิ่งสำคัญ การทำความเข้าใจตนเองจะช่วยให้คุณสามารถสื่อสารความต้องการและความรู้สึกของคุณได้ดียิ่งขึ้น ขอบคุณที่รับฟังคำพยากรณ์นี้คำพยากรณ์เป็นเพียงไกด์แนะนำในการดำเนินชีวิตเพียงบางส่วนเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากบอกไว้ครับชีวิตมีขึ้นมีลงมีช่วงจังหวะชีวิตดวงชะตาเป็นเพียงส่วนหนึ่งในชีวิตแต่ทางเดินที่ลิขิตเองก็เป็นเป้าหมายสำคัญนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วติดตามฟังคลิปใหม่ๆนะครับเพื่อจะคลิปใหม่ๆจะได้ขึ้นหน้าฟีดทำให้ไม่พลาดสิ่งดีๆใหม่ๆ ที่จะมาแนะนำในเดือนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ